Sense Making Math ตอน Finger Sense บวกลบ step ที่ 1
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในวิชา Sense Making Math คือการเรียนคณิตศาสตร์ที่ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆ พร้อมทั้งเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูออนในคลิปตอนที่ 3 แล้วนะคะ จากคลิปครั้งที่ผ่านๆมา 2 คลิป เด็กๆได้ทำความรู้จักกับอะไรไปบ้างเอ่ย เราได้ทำความรู้จักกับเรื่องของการอ่านค่าผ่าน finger กันไปแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเลยละกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆชูมือสองข้างขึ้นมากำท่าเตรียมพร้อมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชู finger กัน แต่ มือขวาแทนค่าด้วยหลักหน่วย มือซ้ายแทนค่าด้วยเลขหลักสิบโอเค พร้อมแล้ว ให้เด็กๆชู finger 6 ค่ะ 6 แบบนี้ 6 มี 5 กับ 1 ก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ เก็บค่ะ ชู finger 8 ค่ะ ชูยังไงคะ8 มี 5 กับ 3 แบบนี้ ใครชูได้เหมือนครูออนแบบนี้ถือว่าถูกต้องค่ะ เก็บค่ะ ชู finger 40 40 มือข้างซ้าย 40 แบบนี้ค่ะ เก็บค่ะ ชู finger 70 ว้าว 70 ชูยังไงคะ นี่ค่ะ 70 มี 50 กับ 20 เก็บค่ะ ชู finger 80 โอเค 80 มี 50 กับ 30 ต่อไปค่ะ เราจะมาเพิ่มพลังความเก่งกัน ชู finger เลข 2 หลักนะคะ เริ่มค่ะ 12 12 เด็กๆชู 12 แบบนี้ค่ะ เหมือนครูออนไหมคะ โอเคค่ะ เก็บค่ะ ชู finger 13 13 เก็บค่ะ ชู finger 16 ชูยังไงคะ 16 แบบนี้ค่ะ เก็บค่ะ ชู finger 19 19 แบบนี้นะคะ เก็บค่ะ ต่อไปค่ะ 24 24 24 มี 20 กับ 4 ค่ะ เก็บค่ะ ต่อไปชู finger 42 42 ยังไงคะ ยังไงคะ 42 แบบนี้ค่ะ เก็บค่ะ อีกครั้งหนึ่ง 49 49 มี 49 แบบนี้ค่ะ โอเค นี่เรามาทบทวนความรู้เดิมกัน และช่วงที่ชู finger ถ้าเด็กๆรู้สึกเมื่อยก็สามารถเอามือมานวดกันได้นะคะกำปล่อยกำปล่อยบริหารนิ้วมือค่ะ เอาล่ะเด็กๆคะวันนี้เรามีภารกิจสำคัญค่ะ เราต้องวาร์ปเข้าไปในดาวสีฟ้าอีกแล้ว เพื่อไปปลดล็อกระเบิด เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนค่ะ และเอามือปิดตาค่ะครูออนนับ1 2 3เราจะวาร์ปไปพร้อมกัน1 2 3ไปแล้วค่ะ ว้าว นี่เรามาโผล่ส่วนไหนของดาวสีฟ้าคะเด็กๆอ๋อ ดูจากบรรยากาศแล้ว ต้องเป็นเมืองของเทพแห่งดินแน่นอน และดูเสื้อผ้าของครูออนสิโอ้โห เมืองแห่งเทพแห่งดิน เขาแต่งกายกันแบบนี้ แต่ภารกิจสำคัญของเราก็คือ เราจะมาปลดล็อกระเบิด ที่คราวที่แล้วยังทำได้ไม่สำเร็จ ดังนั้นไม่รอช้าค่ะ เราต้องเตรียมมือขึ้นมาค่ะ แล้วเรียกพลัง Finger Sense ก่อน เด็กๆทำไปพร้อมครูออนนะคะ พลัง Finger Sense จงมา ว้าว พลัง Finger Sense มาแล้ว ต่อไปเราต้องประสานพลังค่ะ พลัง Finger Sense หลักหน่วยพร้อม พลัง Finger Sense หลักสิบพร้อม เริ่ม เตรียมพร้อมปลดล็อกระเบิด หมายเลข 17 เด็กๆชู finger 17 ใส่ระเบิดเลยค่ะ โอเค ใครชู finger 17 ได้เหมือนครูออน ถูกต้องค่ะ เก็บค่ะ ระเบิดลูกต่อไป หมายเลขอะไรคะ 29 เด็กๆชู finger 29 ค่ะ 29 ใครชู 20 กับ 9 แบบครูออน ถูกต้องค่ะ เก็บค่ะอุ๊ยลูกต่อไปมาแล้วค่ะ ดูดีๆค่ะ หมายเลขอะไรคะ 46 เอาละชู finger 46 ค่ะ 46 มี 40 กับ 6 ใครทำได้เหมือนครูออน ถูกต้องค่ะ เด็กๆปลดล็อกระเบิดได้สำเร็จแล้ว เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ โห ระเบิดมาเป็นชุดๆเลยเด็กๆ สงสัยเจ้าปีศาจมังกรคงท้าทายความสามารถพวกเรา ส่งระเบิดมาดูสิคะ มีทั้งตัวเลขเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ และมีเท่ากับด้วย อ๋อ คงเป็นโจทย์ปริศนาของเจ้าปีศาจที่ให้เด็กๆบวกลบแล้วบอกคำตอบเขา ทำยังไงดีล่ะ อ๋อ ครูออนรู้แล้ว นี่ไง Finger Sense ช่วยในการบวกลบค่ะ บวกลบแล้วหาคำตอบได้ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวครูออนแนะนำวิธีการให้ค่ะ เมื่อกี้จากโจทย์ปริศนาเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า มีทั้งเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวก บวกก็คือการนำเข้ามา หรือทำให้เพิ่มขึ้น ส่วนลบก็คือการเอาออก แล้วถ้าบวกกับลบใน finger จะทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เด็กๆดูครูออนก่อนนะ เช่น 1 บวก 1 บวก 1 ก็คือเพิ่ม 1 ครูออนก็เพิ่มมา 1 แบบ เพิ่มมา 1 แบบนี้นะคะ บวก 2 บวก 2 ก็คือปล่อยนิ้วเพิ่มมา 2 ต่อไปลบ 1 ลบ 1 ก็เอาออก 1 แต่ใน finger เวลาลบเราจะลบจากนิ้วข้างล่างค่ะ เช่นลบ 1 ครูก็จะพับนิ้วข้างล่างออก ลบ 2 ลบ 2 ก็คือเอาออก 2 คุณครูก็จะพับนิ้วข้างล่างออก 2 เด็กๆดูนะคะ ลบ 2 ตอนนี้คำตอบเท่ากับ 1 ง่ายนิดเดียว ต่อไปลองดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เช่น 4 ลบ 3 ลบ 3 ก็คือเอาออก 3 จากข้างล่าง คุณครูก็จะพับ 3 นิ้วข้างล่างออกแบบนี้ค่ะ บวก 1 ครูก็จะเพิ่มมา 1 บวก 5 บวก 5 ก็เพิ่ม 5 ครูก็จะปล่อยนิ้วโป้งออกมา ลบ 2 ลบ 2 ก็คือเอาออก 2 พับนิ้วเก็บไป 2 คำตอบเท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไปครูออนขอให้เด็กๆลองกำมือขวาขึ้นมา แล้วลองฝึกบวกลบไปพร้อมคุณครูนะคะ เริ่มค่ะ 1 เด็กๆปล่อยนิ้วชี้ออกมาค่ะ บวก 1 เด็กๆก็ปล่อยนิ้วเพิ่มมาอีก 1 ค่ะ บวก 2 เด็กๆปล่อยนิ้วเพิ่มมาอีก 2 เหมือนครูออนหรือเปล่าคะ ต่อไปลบ 3 ลบ 3 เด็กๆเก็บนิ้วจากข้างล่างออก 3 ก็จะพับนิ้วข้างล่างออกไป 3 นิ้ว บวก 5 เพิ่ม 5 ขึ้นมา ตอนนี้มี 5 กับ 1 คำตอบเท่ากับ 6 ค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะนี่คือท่าเตรียมเด็กๆกำมือไว้ ต่อไปค่ะ เริ่มค่ะ 2 บวก 2 เด็กๆเพิ่ม 2 มา ลบ 3 พับ 3 จากข้างล่างออกค่ะ บวก 1เพิ่ม 1 มาค่ะ บวก 2 เพิ่มจากข้างล่าง 2 บวก 5 เพิ่ม 5 ขึ้นมา ลบ 2 เด็กๆพับ 2 จากข้างล่างออกแบบนี้ ตอนนี้มี 5 กับ 2 คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 7 ค่ะ เอาล่ะ เมื่อยมือหรือเปล่าคะ ถ้าเมื่อยเด็กๆก็นวดนะคะ มือขวามือซ้ายสลับกันนวดมือได้ แล้ววันนี้ครูออนก็ขอให้เด็กๆไปฝึกต่อเลยค่ะ ฝึกบวก ฝึกลบใน finger ของตัวเอง เด็กๆไปชวนคุณพ่อคุณแม่มาฝึกบวกลบกับเด็กๆนะคะ แล้วครั้งหน้าเราค่อยมาไขปริศนา โจทย์ที่เจ้าปีศาจให้ไว้เมื่อสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกันในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ